โอกับฮิวหงายเงิบ <laughs> หงายเงิบ ทำไมไม่ลงไปสังคมกับพ่อกับแม่เลยเนี่ย ฮะ ต่อต้านสังคมแล้วเนี่ย
Move. Move. Right. Tiki. There you go.
อาหารเช้าของโอวันนี้นะคะ เป็น กะเพราหมูกรอบค่ะ ในแบบต่างแดนนะคะ ก็ใช้ผงกะเพรา ส่วนผักกะเพราไม่มีก็โหระพาก็ไม่มี แต่ดันมีสะระแหน่ก็เลยใช้สะระแหน่แทน ทิกิ เอ๊ะ อะไรอะลูก เอ๊ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายนค่ะ วันนี้เรา <laughs> ดูทำหน้า
I'm in a state of shock.
ช็อกนิดหนึ่งวันนี้เราเข้ามาในเมืองมาคุยกับบริษัทที่เขาจะทำครัวให้อะค่ะ ค่าทำครัวประมาณ 27,000 ใช่ไหม 27,000 pound
Yep.
เออ ประมาณ 27,000 โอกับฮิวหงายเงิบ <laughs> หงายเงิบ ทำครัวที่บ้านบาลีน่าที่โอกับฮิว เคยทำเนาะ ตอนนั้นเราจ่ายกันไปแค่ประมาณ 400,000ทำครัว 400,000 เปลี่ยนประตูหน้าต่างอีก 400,000 แล้วก็อื่นๆจิปาถะรวมแล้วหมดเงินล้านหนึ่งอะตอนทำบ้านบาลีน่า แต่อยู่ที่นี่แค่ครัวอย่างเดียวค่ะ 27,000 ปอนด์เพื่อนๆ มันก็ 900,000 กว่าแล้วอะ โอกับฮิวหงายเงิบเลยโอก็เลยบอกฮิวว่า สงสัยเราต้องไปดูอีเกียแล้วล่ะ ไปดูแบบที่มันทำตู้สำเร็จแล้วแล้วก็มาทำเอาเอง ต้องพยายาม กลับมาปรับใหม่เป็น DIY ค่ะ คือทำเอง Maybe we should do it ourselves ฮะ <laughs> มาดูหน้าคนมีความสุข เนี่ย
Banana!
Shut up มีความสุขพ่อกับแม่ ไม่ออกไปไหนอยู่บ้านเพราะติดฝนดู ดูหน้า เฮ้ย
Take
เฮ้ยทิกิ
the
Happy cat ใช่ไหมลูก ทิกิ เหมียว เหมียว กินกล้วยไหม กินกล้วยไหม กินกล้วยไหมลูก อาหารเย็นวันนี้นะคะ ไก่ทอด พยายามจะทำเหมือนไก่ KFC <laughs> ทานกับน้ำจิ้มไก่ อันนี้กิมจิทำเองครั้งแรก ส่วนอันนี้ของฮิวแกงไก่แบบอินเดีย แล้วยูอยากได้อะไรเนี่ย
Tiki just wants to have a snack.
อยากกินขนม
Eh?
ฮิว try the kimchi
Oh.
ครั้งแรกที่โอทำไม่รู้ ว่ารสชาติ
Have you tried it yet?
เหมือนไหม No, I let you try first.
Well, thanks. <laughs> Right.
หน้าตามันได้ส่วนผสมไม่ครบนะคะ ในการทำก็ทำไปเท่าที่เรามี
Pause.
ไม่รู้ว่ามันจะได้
Homemade kimchi. Shall I eat it like that girl on YouTube?
Yes. If you have a diarrhea, I mean it's work.
Oh, great.
<laughs> ถ้าหิวท้องเสียคือ work เออ
It's good.
Yeah.
It's good. It's like real kimchi.
จริงจริง
I want some more. Oh, no, it's good. Excellent. I've got to smell it.
It lack of the taste of the sour bit. It's salty.
Got a bite to it.
Need more sour a little bit.
How'd you do that?
Marinate it more and เผ็ดนะ
No.
เกือบค่ะเพื่อนๆเกือบเหมือน Next time I put less chili, okay?
No, it's fine. It's good.
อร่อย
Got to have a bite to it. Good job.
Yes. มันเค็มเพราะว่าตอนที่โอหมักผักอันนี้ด้วยเกลือค่ะ โอล้างน้ำเปล่าไม่อันนั่นไม่เกลี้ยงดี มันเลยเค็ม But it's okay. Good.
It's more than okay.
This is,
It's excellent.
yeah, this is
Yeah, well done, baby.
good probiotic. <laughs> สวัสดีเช้าวันที่1กรกฎาคมนะคะ วันนี้อุณหภูมิ 13 องศา แต่ว่ามันมีสเปรย์ของฝน เรากำลังจะออกไปบูธค่ะเพื่อนๆโอ้ย <laughs> ติด ไปหาซื้อยาแก้ปวดประจำเดือน พอดีว่าโอพกยาพรสแตนมาแล้วมันหมด โอก็เลยต้องไปหายาที่มาแทนพรสแตนได้ค่ะเพื่อนๆ เป็นยาที่แบบขาดไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าโอกลับไปเมืองไทยต้องตุนมาเยอะๆ เป็นยาที่อะไรที่กินบ่อยมากแทบทุกเดือน แถมเดี๋ยวนี้ปวดมีอาการปวดเหมือนปวดประจำเดือน แต่ทั้งที่ยังไม่เป็นประจำเดือนอะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกแน่นอนเลย Now the town is open now. A lot of people come out. I wonder we gonna have place to park or not.
I don't know.
เมืองพอเมืองเริ่มเปิดคนก็ออกมา กันเยอะเลยค่ะ มาติดต่อแบงก์มาช้อปปิ้งออกมาซื้อของ วันที่1 Maybe because it's the 1st of July, everybody got paid.
Ah, yes, of course. <coughs> Same all over the world.
Yes เหมือนกันทั่วโลกเลยประเทศไทยก็เหมือนกัน วันที่1ทุกคนได้เงินก็ออกมาจับจ่ายกัน
If there's anything at all.
นี่ไง นี่นะคะอยู่ที่หน้าร้านบูธเขาให้เข้าไปแค่ครั้งละ3คนค่ะ ตอนนี้เราสองคนกำลังรอให้เขาออกไป3คน วันนี้มีเมนูขนมเค้กช็อกโกแลตคีโตให้หิวนะคะ ใช้แป้งมะพร้าวกับแป้งอัลมอนด์แล้วก็น้ำตาลมงฟรุตจากหล่อหางก๊วยอะฮิว try.
Is this my fork of loveliness?
Yes.
Thank you very much.
Try and let me know.
It looks amazing.
Yeah, don't believe what it look.
Here we go. It's so soft and moist. My God. You know, one of the things I like living here
What?
in Thailand, you give it away to people. You got no one to give it away to. So I can eat all of this.
กวนมาก I can tell ya you said it.
<laughs> Yes. I just give this to my friends. No, this is for me. This is tremendous. It's really nice. Thank you. It's always in the same old story.
Hugh,
Yes.
thank you for watch up.
You're welcome. I'm now rebuilding the cooker. <laughs> Or something.
แมวนอนข้างบนบ้านทั้งวันเลยเนี่ย ฮะ ฮะแมว ทำไมไม่ลงไปสังคมกับพ่อกับแม่เลยเนี่ย ฮะ ต่อต้านสังคมเหรอเนี่ย ฮะ นอนทั้งวันเลยฮะคนแก่ คนแก่ใช่ไหมเนี่ย
ตุ่มเว้งตุ่มตุ่ม
อาหารเช้าค่ะ แบบนี้ทุกวันเลย ช็อกโกแลตเค้ก Baby,
Yes.
try.
Oh, again.
This is the second day of the chocolate cake.
I'm sure it'll be the same as the first day.
Let's see it's still tastes alright or not.
Well, here we go. The first day, I have to report, was pretty, pretty good. So this today, it looks exactly the same. I'm cutting into it now. Of course, the top is not as runny as it was yesterday.
Not yes, because it's harder.
Oh, you all like that? <laughs> Mm. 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 But even though it's harder,
Taste different from the first day.
it tastes absolutely the same,
Yeah.
which is delicious.
ช่วยพ่อเล่นเกมใช่ไหมทิกิ
Hey, good game, Tix.
หืม
I think we need some more power station, don't you? Look at all that. It's not enough. Nope, we need more power station. How much is a power station? Have we got enough?
มาดูดิว่าทิกิจะตามโอมานั่งที่โต๊ะโอไหมนะ อยากรู้จริงๆเลย
Oh, excuse me, that's rude.
เอ๊ะใครรักมามีเนี่ย รักมามีใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะทิกิ